สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับวันนี้ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเลย เลยนะครับวันนี้ก็อยู่เกม ไอ้สัตว์ นะนี่อยู่ในเกมของแมวทอมัสนะฮะ ที่มันชอบพูดตามอยู่เรื่อยเลย เบื่อจริงๆนะครับก็วันนี้เป็น ไปโหลดมานะฮะ ก็รีบคิดหลายหลายอย่างเลย ว่าจะซื้อตัว อะไรดีนะฮะ อันนี้ก็จะ ให้หายมาวะเนี่ย เอ้ย ไปซื้ออาหารกันครับ ซื้ออะไรดี แฮมเบอร์เกอร์เอา แม็กชีสเอาต้มยำกุ้ง น้ำ น้ำผลไม้ปั่น เอาแค่นมก็พอ แค่นี้นะครับ เป็นอาหารที่ต่อสุขภาพ เออ เรามาอาบน้ำให้แมว เรามาอาบน้ำให้แมวเหมียวกันนะครับ โอ้ย อันนี้ผมก็ได้ไปบ้างแล้วนะฮะ ถูถูถู ถูถูไทยดูดูถูเพื่อ ทำได้เหมือนจริงนะฮะ นี่ก็คือสิ่งที่ผมเล่นแล้วนะฮะ ก็นะอาจจะไม่ชัดอะไรอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้ที่ไม่ลงคลิปก็ ยังไงยังไงอยู่นะเขาขี้เกียจ ก็ขี้เกียจไม่เคยรอใคร เรามาเล่นอันนี้ก่อน เล่นอะไรวะเก็บ ไหนวะ โอ้ยยูทูบยูทูบไม่เอาไม่เอา นี่นี่เออเนี่ยแหละเรามา เรามาหาตังค์กันนะคะ เรามาหาตังค์กัน โอเค คนที่ตังค์ผมเยอะคนจะไลค์ให้นะฮะ ไอ้ที่ยังไม่ได้เปิด เปลืองตังค์เลย สูงสุดก็แค่ห้าสิบบาทครับ อิช คลิปนี้อาจจะสั้นๆหน่อยนะครับประมาณสิบนาที อะไรประมาณเอ้ยต้องเปิดกล่อง ต้องเปิดกล่องครับถ้าอาทิตย์ผมจะลืมตลอดเลยว่าสองบาทดีใจ อาจจะกระตุกบ้างนิดนึงนะ อ๋อกดไม่โดน ไม่บางทีก็ห้านาทีนะฮะ โอ้ยเฮ้ย ไม่ได้ตังค์เลย สองบาทนั่นเลยจะสองบาทแล้วตังค์มันอ่ะ อ่านี่ไม่เหลือตังค์เลย ไอ้ ก็ไม่เหลือตังค์เลยเหรอวะ อืม เด็กเกียร์อีกแก คลิปอาจจะสั้นๆหน่อยนะครับรับรองว่ามีเกมรับรองว่ามีเกมไหมครับแน่นะฮะไม่ ใจรอกันอีกนิดนะ มีคน สองจี อะไรสักอย่างเนี่ยครับเรียกร้องมานะครับบอกให้ผมลองเล่นไหมครับ ฮะฮะ ก็ สักพักแล้วกัน จะเล่นไหมครับ แบบอัดคลิปเลยนะ อดใจรอนิดนิดนะ ยังไงยังไงผมก็ต้อง นะ ไม่รู้จะบอกอะไรละ ก็ขอขอบคุณนะครับสี่สิบ สี่สิบ subscribe แล้วก็ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตาม กันมาอย่างยาวนานนะฮะ ขอขอบคุณที่ติดตามผมเหมือนกันมายาวนานนะครับ ขอขอบคุณจริงๆนะฮะ แค่นี้แหละพอละ เอากล่องสุดท้ายก็ได้ สองบาท บาทเดินไป ไม่เล่นเกมกัน เกมที่ผมเล่นก็คือเกมนี้นะฮะ เกมอะไรวะ แล้วแล้วเกมน้ำที่ผมยังไม่เคยเล่นเลย โอ้โอ้ สกินดำน้ำมันเป็นเกมนก โอ้ โอ้ เกมแม่งปัญญาอ่อนว่ะ ปัญญา